ราคามันแรงเหลือเกินนะคะ จะเอาผิวดิฉันอยู่หรือไม่ เพราะว่าแม่มดพูดไม่หยุดว่าใช้แล้วผิวสวยมาก ผิวสวยมากช่วยด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นินนิน Blacklist Secret นะคะ วันนี้มาในแบบสภาพหน้าสดแบบงงๆพร้อมโพกหัวด้วย เพราะว่านินเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็หน้าสดเปลือยเปล่าเหลือเกิน อยากจะมาลองรองพื้นให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ตัวนินเนี่ยก็ลองรองพื้นตัวเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตของนินเหมือนกันเมื่อวานนี้ไป Sephora มานะคะ แล้วก็ไปสอยรองพื้น Tom Ford ซึ่งเห็นบล็อกเกอร์หลายคนรีวิวไปนักต่อนักแล้ว แต่ทางเรานั้นเพิ่งจะตัดสินใจซื้อเพราะว่าราคามันแรงเหลือเกินนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท ชิ้นนี้บอกเลยว่าซื้อตามแม่มด เพราะว่าแม่มดพูดไม่หยุดว่าใช้แล้วผิวสวยมาก ผิวดีมาก ผิวแพงมาก มันเป็นยังไงมันดีขนาดนั้นเชียวหรอ แล้วสภาพผิวหน้าของนินเนี่ยน้อง Tom Ford จะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าผิวของนินเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันรูขุมขนกว้าง เป็นสิวแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอนะ อาการเห่อแดงเนื่องจากเป็นผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าคุณ Tom Ford ราคา 4,900 บาทเนี่ยจะเอาผิวดิฉันอยู่หรือไม่ เมาเมามอยมอยเรียวๆนะคะนี่เป็น first impression ของนินเลย นินยังไม่เคยลองน้องคนนี้มาก่อน ไม่แกะกล่องนะจ๊ะ นินหยิบอุปกรณ์ลงรองพื้นมา 3 ชนิดนะคะ ก็คือเป็นฟองน้ำแล้วก็แปรงหัวแบบนี้เขาเรียกว่าหัวอะไรหรอเล่าสิ แล้วก็มีแปรงหัวตัดที่แบบขนค่อนข้างแน่น ตัวนี้จะขนไม่ได้แน่นมากนะ พวกงานผิวงานบางเบาก็จะเป็นหัวแปรงประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบเน้นแบบแน่นๆหน่อยเนาะ แล้วก็ฟองน้ำก่อนอื่นนะคะ นินจะขอลง Instant Smooth Perfecting Touch ของ Clarins ก่อน ตัวนี้จะเป็นเบสสำหรับพรางรูขุมขนนะคะ เพราะว่ารูขุมขนนี้มันกว้างมากจริงๆ เฟกผิวดีขึ้นมาก่อน ลืมไปว่าควรจะถ่ายรูปผิวหน้าสดไว้ก่อนแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปแป๊บ ทีนี้เราก็จะอุ้ยมือสั่นตื่นเต้น ใช้รองพื้นแพงที่สุดในชีวิตนี้ที่เคยเกิดมาเลย สีที่นินใช้นะคะจะเป็นสีเบอร์ 6.0 Natural นะคะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเหลวแบบนี้เลย ลองบนผิวสักซีกหนึ่งก่อนไหม ลองซีกนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ด้วยน้องนิ้วนิดๆหน่อยๆก่อนที่นินว้าวกับแม่มดเนี่ย นอกจากผิวเขาจะสวยแล้ว คือแม่มดบอกว่ามีบางวันเนี่ยแม่มดเขาแบบเหนื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ล้างหน้านอนนอนไปเลยอย่างเงี้ย ก็ผิวยังดีอยู่ตื่นมาสิวไม่ขึ้นเลย เฮ้ยมันอะไรจะขนาดนั้น เนื้อรองพื้นเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็เบอร์ 6.0 เนี่ยตรงกับสีผิวนินเป๊ะเลย อันนี้คือลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ จะเห็นว่ารอยสิวยังอยู่ เราก็จะมาบิวอัพทีละนิดทีละหน่อยนะคะ รอบที่2ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ จริงๆแล้วนี่รู้สึกว่ามือเขาก็เอาอยู่แล้วนะเนี่ย เพราะว่าเนื้อรองพื้นเขาแบบเกลี่ยง่ายมาก ไม่มีการตกร่องรูขุมขนเลยเพื่อนๆ กลืนไปกับผิวเลยเหมือนมันเสกผิวขึ้นมาใหม่อะผิวสวยมาก นี่คือแค่ใช้นิ้วลงนะคะ แล้วก็ตรงรอยสิวที่ค่อนข้างเข้มเนี่ย ก็ค่อยๆเหมือนแบบกดซ้ำสัก 2-3 รอบก็หายไปแล้ว รองพื้นงานผิวที่แท้จริงเพื่อนๆ ผิวสวยมากให้ดูความเล่นแสงและดูผิวเป็นผิว ฉันลองกรีดเลย ทุกคนจะเห็นว่านินใช้รองพื้นนิดเดียวจริงๆ แล้วก็เสกผิวได้แบบนี้เลย ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สีผิวดูไม่ลอยจากผิวเดิมนะคะ เคยตื่นมาแล้วผิวฉันเป็นแบบนี้ ใครลงรองพื้นบ้าหรอ ไม่มี เรามาลงรองพื้นอีกข้างหนึ่งนะคะ นินขอลองใช้แปรงเกลี่ยดูซิว่าน้องเขาจะโอเคไหมนะคะ นินก็จะเลือกเป็นแปรง ตัวนี้ ด้วยความที่ใช้แปรงลงมันก็จะไวกว่า แล้วก็ให้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ ก็คือผิวสวยเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเลย คุณคนนี้ทั้งแปรงและนิ้วก็รอดจ้ะ นินว่านินไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยอะผิวสวยมากช่วยด้วย หายไปแล้ว รอยแดงจ้ำๆนั้น ทีนี้ใต้ตาหน่อยเนาะ ก็จะใช้เป็น ฟองน้ำ อยากตื่นมาแล้วแบบผิวเป็นแบบนี้เลยทำไงดีเนี่ย คิดดูว่ารองพื้นยังเหลือแต่ว่าผิวหน้า complete แล้วอะเติมนิดเติมหน่อยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียรองพื้นไปนะคะ 4,900 บาทดิฉันต้องใช้คุ้มทุกหยด ทุกครั้งที่เติมรองพื้นเข้าไปบนผิวอะ ไม่เกิดคราบหรือเกิดชั้นผิวเลยอะ พูดถึงรองพื้น first impression ก็คือเอาไป 10 10 10 ไปเลยนะคะ ชอบทุกอย่าง พรางรูขุมขนได้ดีนะคะ ปกปิดได้ดีและจะปกปิดได้ดีมากเมื่อคุณเติมซ้ำเข้าไปเรื่อยๆ รองพื้นไม่เหนอะไม่หนักหน้าเลย แล้วก็ texture บนผิวก็คือดูดีดูมีความแบบฉ่ำแต่ดูไม่ได้มันนะทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าสมมติเติมแป้งเข้าไปน้องจะรอดไหม แป้งที่นินใช้นะคะของ Charlotte Tilbury ชอบมากซื้อซ้ำตลับที่2แล้วเป็นแป้งอีกตัวที่ราคาแรงแต่คุ้มนะคะ ลงให้ดูหนึ่งข้างก่อน ลงแป้งทับลงไปแล้ว ผิวไม่เป็นคราบนะคะ ผิวสวยมาก ฉันพูดคำว่าผิวสวยไปกี่ครั้งแล้วคะคุณ ลงแป้งทับลงไปไม่มีปัญหาค่ะ ผิวก็จะดู matte ขึ้น1ระดับนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูแข็งหรือ cakey จนเกินไป ซึ่งอันนี้นินก็คิดว่าขึ้นอยู่กับแป้งที่เราเลือกใช้ด้วย แป้งเขาดีอยู่แล้วนะคะ บวกกับรองพื้นที่ดีก็เลยทำให้ผิวดูดีมาก ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสภาพที่แบบไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ก็จะขอไปเติมหน้าไดร์ผมให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันแบบ complete look จ้ะ
무진한
27.
708. Yeah.
You already know, man. It's a motherfucking new to the J.
อ่ะ complete look ให้ดูแล้วนะคะ
Yeah, you
ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะคะ นินจะยังไม่จบคลิปง่ายๆ ก็เดี๋ยวนินจะลองดูว่าสภาพรองพื้นที่อยู่บนหน้านินทั้งวันเนี่ยจะเป็นยังไงนะ จะยังอยู่ดีแบบนี้หรือเปล่า ทุกคนมาเช็คสภาพผิวกันนะคะ หลังจากผ่านไปทั้งวันเลย แล้วตอนกลางวันนะคะ นินออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งทำกับข้าวต่างๆนานา แต่สภาพผิวหน้าของนิน ให้ดูใกล้ๆว่ามีความมันตรงจมูกแค่แบบนิดเดียวแต่มันเป็นความมันที่ไม่ได้ดูแย่นะคะ แล้วก็มีตรงหน้าผากก็มีความฉ่ำ คืองงว่ายิ่งน้ำมันผิวออกผิวยิ่งดูสวยยิ่งดูผิวเป็นผิวนะคะ เฮ้ยทำได้ดีมากๆ สมราคามากๆนะคะ นินขอเคาะเลยว่าเป็นรองพื้นที่ดีที่สุดในใจ number one ของนินตอนนี้เลย แล้วก็ของแม่มดด้วย แล้วก็ของบล็อกเกอร์หลายๆคนด้วยนะคะ ก็ confirm ค่ะสำหรับคนที่ผิวมันรูขุมขนกว้าง แล้วก็ผิวเป็นสิวแบบนินคือ happy มาก วันนี้ผิวหน้านินยังไม่มีสิวปูดขึ้นมาเลย เพราะว่านี้ก็คือแบบค่ำแล้ว นินใช้ระยะเวลาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ นินแต่งหน้าช่วง 11 โมงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ ดึกแล้วอะแล้วผิวมันเนี่ยยังโอเคอยู่คือ happy มากๆ ปกติถ้าใช้รองพื้นตัวอื่นเนี่ยแต่งหน้านานขนาดนี้นินจะต้องมีสิวปูดสิวผดขึ้นตามกรอบหน้าแล้วแต่ตัวนี้ happy มากผิวยังอยู่ยังสวยอยู่เลย ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปช้อปปิ้งที่เคาน์เตอร์ Tom Ford ดู หรือว่าจะไปช็อปที่เคาน์เตอร์ Tom Ford ที่อยู่ใน Sephora ก็ได้อย่างนินก็ไปซื้อมาที่ช็อป Sephora นะคะ สาขา เอ็มควอเทีย แต่ว่าสีจะค่อนข้างเหลือน้อยหน่อย นินมองว่าไปที่เคาน์เตอร์ Tom Ford โดยตรงเลยดีกว่านะคะ จะได้มีพี่ BA นะคะ ช่วยเลือกสีรองพื้นให้ด้วย ที่สำคัญเลยนะ อย่าเลือกสีรองพื้นตามผิวคนอื่น อย่างหลายคนอาจจะมองเห็นผิวนินแล้วแบบ เอ๊ะ ผิวใกล้เคียงหรือเปล่า ก็เลยจะไปจัดสี 6.0 เหมือนนิน นินแนะนำว่าให้เลือกให้ตรงสีผิวตัวเองนะคะ จะดีที่สุดเพราะว่ารองพื้นราคาค่อนข้างแพง ถ้าสมมุติเลือกมาแล้วพลาดสีไม่ตรงจะเสียใจที่หลังนะคะใครอยากให้นินมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้นะคะ ยินดีจัดให้ตามคำขอมาช้าแต่มาแน่นอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปเทสรองพื้นของนินนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว
2708. Yeah. You already know, man. It's a motherfucking new to the J. Yeah, you already flow, yeah. Oh, we in the 2708.